สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องของ biliary drainage นะฮะ ก็เป็นการขยายความจาก Tokyo guideline ในเรื่องของ cholangitis นะฮะ โดยสไลด์ที่พูดวันนี้ก็จะตัดตอนออกมาจากงานของสมาคมศัลยแพทย์ทั่วไปที่พี่พูดเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะสำหรับคนที่ไม่ได้ฟังนะครับ ก็จะคัดมาเฉพาะเนื้อหาที่สำคัญนะฮะให้ให้ฟังกันนะครับวันนี้ก็เลยอยากจะตัดเอาเฉพาะส่วนเรื่องของ biliary drainage ให้ให้ให้ละเอียดนะฮะ เพราะว่าในแง่ของ biliary drainage เนี่ยที่ Tokyo guideline เนี่ยเเขียนแค่ว่า biliary drainage แล้วก็ treatment etiology นะฮะ แต่ไม่ได้บอกว่า biliary drainage หรือ treatment etiology นั้นมี option อะไรบ้างนะฮะ วันนี้พี่ก็จะมาขยายความเพิ่มเติมนิดนึงนะครับก่อนอื่นนะฮะ เรื่องของ cholangitis เนี่ยมันเกิดจาก bile duct obstruction นะฮะ ร่วมกับมี infection นะฮะ infection ในที่นี้ที่เรากลัวกันก็คือ sepsis นะฮะ เพราะว่าพอเกิด sepsis เนี่ยคนไข้ก็จะมีภาวะที่ vital sign ที่ไม่ stable หรือมี organ failure หรือมีเรื่องของ coagulopathy หรือ platelet ที่ต่ำนะทำให้การ treatment biliary drainage กับ treatment etiology เนี่ยเราจำเป็นจะต้องเลือก option ให้เหมาะสมกับคนไข้นะฮะ ทีนี้เราจะพิจารณาได้อย่างไรนะฮะว่าเราจะทำ biliary drainage หรือ treatment etiology แบบไหนนะฮะ มันทำได้หลาย option นะฮะ อันดับแรกนะฮะเราต้องดูก่อนนะฮะว่า obstruction เนี่ยมันเกิดจาก stone หรือมันเกิดจาก tumor นะฮะ อันดับต่อมานะฮะ ถ้ามันเกิดจาก tumor เนี่ยมันเป็น tumor ที่ level ไหนนะที่มัน obstruction มันเป็น tumor ที่อยู่บริเวณ hilar นะฮะ หรือเป็น tumor ที่อยู่บริเวณ periampulla นะครับ แล้วก็อันต่อมานะฮะ tumor นั้นเนี่ยมันเป็น curative resection หรือมันเป็น aim palliative นะฮะ เพราะว่า option ในการทำ biliary drainage ก็ต่างกันนะฮะ ประเด็นต่อมานะฮะ ในมือเรามีอาวุธอะไรบ้างนะฮะ แล้วก็เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ หรือมีเพื่อนหรือในโรงพยาบาลที่เราอยู่เนี่ย มีคนที่สามารถทำอะไรให้เราได้บ้างนะ เช่นทำ endoscopic drainage ได้ไหมนะฮะแน่นอนเราเป็นหมอศัลย์นะฮะ เราทำ surgical drainage ได้นะฮะ เรามีอุปกรณ์ที่จะทำ lap หรือเปล่านะฮะ หรือเราทำ open นะครับ ส่วนเรื่องของ percutaneous drainage เนี่ย พี่จะขอไม่พูดถึงนะฮะ แต่ว่ามีบางโรงพยาบาลที่เราสามารถทำที่หมอศัลย์เนี่ยนะสามารถทำ percutaneous drainage ได้นะ แต่ว่าในสไลด์นี้พี่ก็จะไม่ได้พูดถึงนะครับ ต่อมานะฮะก็คนไข้ของเราเนี่ย status เป็นยังไงนะฮะ มีภาวะที่เป็น sepsis หรือเปล่านะฮะ หรือคนไข้ฟิตพอหรือเปล่าที่ที่จะให้เราทำ biliary drainage วิธีต่างๆนะ หรือสามารถทำ treatment etiology ได้หรือไม่นะฮะ แล้วก็คนไข้มี biliary pancreatitis หรือเปล่านะ เพราะว่าถ้ามี pancreatitis ร่วมด้วย treatment ก็จะต้องวางแผนอีกแบบหนึ่งนะครับ ก็จะให้มาดู treatment เรื่องของ bile duct obstruction นะฮะ โดยการทำ endoscopy ก่อนนะฮะ ปัจจุบัน endoscope เนี่ยก็เป็น การรักษาหลักนะฮะในคนไข้ที่มี cholangitis นะครับ โดยพี่จะให้ดูนะฮะคอลัมน์นี้ก็จะเป็นเรื่องของการ treatment ในคนไข้ที่มี stone นะฮะ ส่วนคอลัมน์นี้ก็จะเป็นคนไข้ที่เป็น tumor นะฮะ ส่วนแถวนี้ก็เป็นการทำ biliary drainage นะฮะว่ามี option อะไรบ้างนะครับ แล้วก็บรรทัดต่อมาก็จะเป็น treatment etiology นะครับ แล้วก็สุดท้ายเป็น definite treatment นะฮะในคนไข้ต่างๆนะครับ ก็มาดูอันดับแรกก่อนนะเรื่องของ biliary drainage ถ้าคนไข้มี obstruction ที่เกิดจาก stone หรือ tumor นะฮะ biliary drainage ที่เราทำก็เป็น E N B D หรือ E B S นะ E N B D ก็คือ endoscopic nasobiliary drainage นะฮะ ก็คือการทำ E R C P แล้วก็ใส่สายเข้าไปใน common bile duct นะฮะ แล้วก็ปลายอีกข้างหนึ่งก็ออกมาที่จมูกคนไข้นะฮะ ก็เป็นการทำ external drainage อย่างหนึ่งก็คือเอา bile ออกมาข้างนอกนะฮะ วิธีนี้ก็จะดีตรงที่สามารถ irrigate ตัว bile ที่อยู่ใน common bile duct ได้นะ ถ้าในกรณีที่มันเป็น pus หรือมันมี bile sludge เยอะเราก็ฉีดน้ำล้าง irrigate ได้ทุกวันนะครับ แล้วก็เราสามารถ record volume ที่ออกมาของน้ำดีได้นะฮะแต่ข้อเสียเนี่ยก็คือมันเป็น external drainage มัน loss fluid แล้วก็ loss electrolyte ออกไปนะครับ แล้วก็คนไข้ก็จะรำคาญนะฮะ เหมือนเรามีสายอะไรออกมาจากจมูกนะฮะ ก็จะรำคาญมีโอกาสที่คนไข้จะดึงได้ในคนไข้ที่มีมี cholangitis แล้วก็มี confuse คนไข้ก็จะดึงสายนี้ออกได้นะฮะ ส่วน E B S ก็คือ endoscopic biliary stent นะฮะ ก็คือการใส่ stent เข้าไปนะฮะ ก็เป็น internal drainage นะฮะ bile ก็จะไหลลงไปใน bowel นะครับเอ่อแต่ข้อเสียก็คือเราจะไม่สามารถ irrigate ได้นะครับ ส่วนตัวพี่ทำ E N B D ไม่เป็นนะฮะ พี่ก็ทำเป็นแต่ E B S นะฮะ ก็จะใส่ stent ไปนะครับ ทั้ง stone ทั้ง tumor ก็มี option สอง แบบนี้นะครับ ต่อมาถ้าคนไข้แข็งแรงพอนะฮะ ถ้าคนไข้ vital sign stable พอ เราก็ทำเป็น treatment etiology นะครับนะฮะ treatment etiology ของ common bile duct stone ก็คือการทำ stone removal นะฮะ โดยการที่จะทำ stone removal ได้เนี่ยส่วนมากเราจะต้องทำหัตถการเพิ่มเติมก็คือ E S T นะฮะคือ endoscopic sphincterotomy นะฮะ ก็คือตัดบริเวณ ampulla of Vater ให้มีขนาดกว้างขึ้นนะฮะ หรืออาจจะทำเป็น E P B D นะฮะ ก็คือ endoscopic papillary balloon dilatation นะก็คือการใช้บอลลูนถ่างขยายตัว ampulla of Vater ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะฮะ เพื่อที่จะได้เอา stone ออกมาจาก common bile duct ได้นะครับ ต่อมานะฮะ ถ้าคนไข้แข็งแรงนะฮะ แข็งแรงดีทำ E R C P ไม่ยากนะฮะ เราก็ทำ definite treatment ก็คือทำ cholecystectomy ต่อได้เลยหลังจากทำ E R C P นะฮะ เพื่อที่คนไข้จะได้ดมยาครั้งเดียวนะฮะ แต่ถ้าคนไข้ vital sign ไม่ดีนะฮะ เราก็อาจจะทำแค่ biliary drainage หรือทำได้แค่ treatment etiology หลังจากนั้นก็เอาคนไข้กลับไปพักฟื้นอยู่ที่วอร์ดก่อนนะหลังจากนั้นคนไข้แข็งแรงขึ้นก่อนกลับบ้านเราก็อาจจะทำ cholecystectomy ให้คนไข้เลย ก็เป็นการ รักษาแบบเบ็ดเสร็จนะฮะ คนไข้ก็จะได้ไม่ต้องมี recurrent cholangitis กลับมาอีกนะฮะ ส่วนคนไข้ที่เป็น tumor เนี่ย definite treatment ของเขาก็คือ curative resection นะฮะ curative resection ของ tumor ที่บริเวณ bile duct เนี่ย ไม่ว่าจะเป็นบริเวณ hilar หรือหรือเป็นบริเวณ periampulla เนี่ยมันเป็น major operation ทั้งนั้นนะฮะ ถ้าเป็น hilar ก็ต้องทำเอ่อ hepatect บวก hilar resection นะฮะ ถ้าบริเวณ periampulla ก็ต้องทำ Whipple นะฮะ สังเกตว่ามันจะเป็น major operation ทั้งนั้นเลยนะฮะ ส่วนมากเราก็จะต้องทำ biliary drainage ให้คนไข้หายจาก cholangitis นะฮะ แล้วก็ improve nutrition ให้คนไข้แข็งแรงพอจากภาวะ sepsis หรือ infection ก่อนนะฮะ ถ้าคนไข้แข็งแรงพอเราถึงเอามาทำ curative resection นะครับ ในการทำ biliary drainage คนไข้ด้วยวิธี surgery นะฮะ ก็มาดูก่อนนะฮะ ถ้าจะทำเพียงแค่ biliary drainage นะฮะ ก็คงเปิดเข้าไปแล้วก็ทำ common bile duct exploration แล้วก็ใส่ T-tube นะฮะ เพราะว่าในกรณีที่คนไข้ vital sign ไม่ stable แล้วก็ sepsis นะฮะ แล้วเราทำ อี อาร์ ซี พี ไม่ได้นะครับ ส่วนในคนไข้ที่เป็น tumor นะฮะ ถ้า tumor อยู่บริเวณ periampulla เราก็ทำ common bile duct exploration แล้วก็ใส่ T-tube เหมือนกันนะฮะ แต่ในกรณีที่คนไข้มี tumor obstruction อยู่บริเวณ hilar เนี่ย อันนี้เราจะต้อง drain โดยวิธีที่เรียกว่า hepatostomy นะฮะ ก็คือการใส่สายเข้าไปจากหน้าท้องนะฮะ แล้วก็ให้เข้าไปอยู่ใน intrahepatic bile duct นะครับ ปัจจุบันก็ไม่มีใครทำกันแล้วนะ เพราะว่าปัจจุบันเราก็มีวิธีอื่นนะฮะ มี endoscopic แล้วก็มี พี ที บี ดี นะฮะพี่ตั้งแต่เป็น resident ก็ไม่เคยเห็นนะฮะ เห็นแต่ในหนังสือนะครับ ส่วนถ้าเราเปิดเข้าไปแล้วเราคิดว่าคนไข้เป็น unresectable นะฮะ tumor แล้วก็ดูแล้ว survival คนไข้น่าจะอยู่ได้เกิน หก เดือนนะฮะ เราก็พิจารณาทำ biliary enteric bypass ให้คนไข้นะฮะ คนไข้จะได้หายจาก jaundice แล้วก็หายจาก cholangitis นะครับ ส่วน treatment etiology นะ ถ้าคนไข้ vital sign stable พอนะฮะ เราก็ทำ common bile duct stone removal ให้คนไข้นะฮะ โดยทำได้ สอง วิธีทำวิธีแรกก็คือทำผ่าน cystic duct นะ ก็เรียก transcystic duct นะฮะ common bile duct stone removal นะฮะวิธีที่ สอง ที่เราคุ้นกันกว่านั้นก็คือ common bile duct exploration แล้วก็ทำ common bile duct stone removal นะครับ โดยในสไลด์นี้ก็จะไม่ได้พูดถึงเทคนิคการทำนะครับ เราก็จะพูดแค่วิธีทำเฉยๆนะฮะ ส่วนในแง่ของ definite treatment ฮะ gallbladder อยู่ตรงหน้านั้นก็คือทำ gallbladder ทำ cholecystectomy ไปเลยนะฮะ เพราะว่าคนไข้ก็จะได้ไม่ต้องมี recurrent cholangitis อีกนะครับ ในคนไข้ที่เป็น tumor นะฮะ เราถ้าเราดูแล้วเนี่ยเป็น curative resection เราไม่เอาคนไข้กลุ่มที่เป็น curative resection มาทำ surgical biliary drainage นะ เราแนะนำให้เอาไปทำเป็น endoscopic biliary drainage หรือทำเป็น percutaneous biliary drainage ดีกว่านะครับ เราจะทำ surgical drainage ในคนไข้ที่ดูแล้วเป็น palliative นะครับ case มากกว่านะครับ ทีนี้จะให้ดูตารางเทียบกันนะฮะ เรื่องของ transcystic duct common bile duct stone removal กับ common bile duct exploration common bile duct stone removal นะฮะ transcystic duct เนี่ยดูแล้วแน่นอนนะฮะมันดูเป็น more minimally invasive นะฮะ เพราะว่ามันไม่ต้องกรีดเปิดบริเวณ common bile duct นะฮะ อันนี้มันใช้ผ่าน การขยาย cystic duct แล้วเอา common bile duct stone ออกมาจาก cyst ผ่านทาง cystic duct นะ แล้วก็แน่นอนฮะมันไม่ได้มีความเสี่ยงที่จะเกิด common bile duct stricture เพราะว่าเราไม่ได้ไปยุ่งกับ common bile duct นะ แต่ข้อเสียมัน remove ได้เฉพาะ stone ที่มันเม็ดเล็กๆนะฮะ แล้วก็มี stone ที่ปริมาณเล็กน้อยนะฮะไม่มากนะครับ อันดับต่อมานะฮะมัน depend on เรื่องของ anatomy พอสมควรนะฮะ cystic duct ต้องไม่ tortuous นะฮะ แล้วก็ cystic duct ต้องมีความใหญ่แล้วก็หนาเพียงพอนะฮะที่เราที่เราจะ remove common bile duct stone ออกมาได้นะฮะ แล้วก็เราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์ที่เยอะพอสมควรต้องมี basket แล้วต้องมี choledochoscope นะฮะที่จะส่องเข้าไป ต้องมีบอลลูนที่จะขยาย cystic duct นะครับโอเคนะ เพราะนั้นวิธีนี้พี่ก็ไม่เคยทำเลยนะฮะแล้วก็ยังไม่เคยเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าที่รามาเราทำ อี อาร์ ซี พี ได้นะ คนไข้ที่ stone เล็กๆนะฮะ stone เล็กๆ แล้วก็ เราก็ทำผ่าน อี อาร์ ซี พี หมดเลยนะฮะ จะเหลือกลุ่มที่ stone เม็ดใหญ่ๆ แล้วก็ remove ผ่านทาง อี อาร์ ซี พี ไม่ได้เราก็จะเอามาทำ common bile duct exploration นะฮะ วิธี common bile duct exploration เนี่ยดูแล้วก็ไม่ค่อยยุ่งยากนะฮะ แต่ว่า มีความเสี่ยงที่จะเกิด common bile duct stricture ได้ในคนไข้ที่มี common bile duct เนี่ยเล็กกว่า แปดมิลลิเมตรนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญนะโอกาส success rate เนี่ยมันค่อนข้างสูงนะ เพราะว่า มันเปิด common bile duct เข้าไปนะ มีนิ่วใหญ่ขนาดไหน มีนิ่วกี่เม็ดเนี่ย มันก็สามารถ remove ออกมาได้หมดนะฮะ พี่จะพูดเรื่องของ surgical drainage ให้ฟังนะฮะ ปัจจุบันเนี่ย surgical drainage เนี่ยใน Tokyo guideline ก็บอกว่ามันเป็น extremely rare แล้วนะฮะ ปัจจุบันเรามี endoscopic treatment ที่ดีนะฮะเพียงพอนะฮะที่จะเอามาทำนะ ก็จะเหลือ surgical drainage ไว้ในกรณีที่เราไม่สามารถทำ endoscopic ได้นะฮะ แล้วก็เขาบอกว่าในคนไข้ที่ทำ surgical drainage เนี่ยก็ไม่ควรที่จะให้เกิด prolong operation นะฮะ ก็ควรจะทำเป็น operation ที่ค่อนข้าง simple นะฮะ เพราะว่าคนไข้ที่ มี cholangitis เนี่ยมักจะ vital sign ไม่ค่อย stable นะฮะ เราก็อาจจะทำเพียงแค่เปิดเข้าไปฮะใส่ T-tube นะฮะ โดยที่อาจจะยังไม่จำเป็นจะต้องเอา common bile duct stone ออกทั้งหมดนะฮะ คือเปิด common bile duct แล้วก็หยิบ common bile duct stone ออกเท่าที่เห็นนะฮะ แล้วก็รีบใส่ T-tube เข้าไปนะฮะ แล้วก็รีบเลิกนะฮะ แล้วก็เอาคนไข้ไป resuscitate นะครับ โอเคนะ เพราะนั้นอย่างที่บอก cholangitis เนี่ยต้องพิจารณาเรื่องของ vital sign แล้วก็ สภาวะของคนไข้นะฮะว่าคนไข้ทนพอที่จะทำให้เราผ่าตัดได้ระยะเวลาขนาดไหนนะครับ ครับก็คงจบไปแล้วนะฮะ ก็ช่วงนี้ก็โควิดระบาดหนักในทุกๆโรงพยาบาลเลยนะฮะ ก็ขอให้น้องๆรักษาตัวแล้วก็ดูแลตัว ตัวเองให้ดีนะฮะ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ครับ ขอบคุณครับ